ปาดปาดไปเลยจ้า มันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าเรานะคะ ให้ผิวเรากระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแป๊กกี้ Channel เช่นเคยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะแป๊กกี้ก็มีตัวดีตัวเด็ดมาอีกแล้วล่ะค่ะ ก็คือเป็น ผงขัดหน้าสุภาภรณ์นะคะ หาซื้อได้ง่ายมากเลยยี่ห้อนี้ก็คือว่า แป๊กกี้ได้ไปขัดหน้ามาเนาะได้แบบมา test แล้วว่าขัดหน้ามาแล้วว่าแบบมัน work นะก็เลยอยากมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่า ผลมันเป็นยังไงนะคะ ผสมกับน้ำธรรมดา คนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แป๊กกี้ก็จะแบบทำแบบ ง่ายๆง่ายไหมง่ายเกินไปว่ะผสมที่ฝ่ามือตัวเอง ปาดปาดไปเลยจ้า ขัดอย่างนี้นะคะขัดประมาณ5นาทีนะคะแล้วก็ล้างออกนะคะมันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าเรานะคะให้ผิวเรากระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะ ทำสัปดาห์ละ2 ครั้งก็พอนะทุกคน แนะนำให้ทำช่วงกลางคืนเนาะก็คือว่าขัดตอนกลางคืน แล้วก็นอนหลับพักผ่อนไปเลยผิวเราก็จะได้พักนะคะไม่ต้องโดนแสงเนาะ แต่ถ้าหากว่าทำตอนกลางวันได้ไหมทำได้ค่ะ แต่กลัวเนื่องจากว่าเราขัดผิวเราใหม่ๆอะเนาะแล้วเผื่อไปทำนู่นทำนี่เจอแดดเจออะไรอย่างเงี้ย เหมือนผิวเรามันจะไม่ได้พักเนาะถ้าจะให้ผลดีก็คือแบบแนะนำว่าตอนกลางคืนนะคะจะดีกว่าแต่ถ้าสะดวกตอนกลางวันก็ได้นะ หน้าไม่เหลืองมากนะ โอ้นุ่มมาก นุ่มมากแม่ โอเคค่ะแป๊กกี้ก็ไปล้างหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือผลที่ได้ก็คือล้างออกง่ายมากนะคะ อันนี้ไม่ได้ใช้โฟมอะไรล้างออกเลยนะใช้แต่น้ำเปล่าล้างนะคะ ล้างออกง่ายมากไม่เป็นคราบสีเหลืองนะไม่เป็นคราบสีเหลืองนะคะ เช็ดหน้าหน่อย <laughs> ดูเปียกเกินไปละ ก็เลยมาเจอตัวนี้นะคะ ก็คือเทสมาแล้วว่าถูกและดีจริงนะคะ สุภาภรณ์ ขัดหน้าค่ะหาซื้อง่ายตามทั่วไปนะคะ เซเว่นเยอะแยะเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แป๊กกี้ด้วยนะคะ ด้วยการกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้แป๊กกี้ด้วยนะคะ ให้แป๊กกี้ได้แบบมีกำลังใจทำคลิปออกมาเยอะๆเยอะๆนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ